ครับพบกับ
ค่ะ
คุณ ตบทีมเลย ไม่เป็นไรอันนี้คือแบบว่าจะแบบว่า
ฮะ
ผู้ชมที่ชมได้ชมทุกท่านนะครับ คือคือว่าจะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ฮะ
ผู้ชมที่มีอายุ
มา
บอกบอกว่าไงอ่ะ
น้อยกว่าสาม หยุดเลยหยุดเลย
มา
บอกว่าไง
เราเรามา มาเราเรามาเริ่มกันเลยครับ
ฮะ
เราจะสร้างแมปใหม่กันนะครับ มาคุณอ้ำครับ
ฮะ
เดี๋ยวผมจะให้รู้จักกับคุณอ้ำนะครับ
พูดดังๆ
เดี๋ยวไป เดี๋ยว
เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพเขานะครับ
ยายพี่วา
เร็วเอ้ยไม่ใช่
แรปอยู่แรปอยู่โยโจผมรออยู่คุณนะครับแรปเอา
เออ
เอ้ยมาเห็นแล้วเห็นแล้ว
จะแรปยังไง เอ้ยขอบคุณ
หนึ่งสองสามมาแล้ว
อ๋อ นี่คุณอ้ำครับเขา skin ผม
เอ้ยสวัสดี
แล้ว skin ผมก็คือแบบนี้นะครับทุเรศมากเลยใช่ไหมคุณอ้ำ
นี่กินกู
skin เขาทุเรศไหม
น่าจะน่าเกลียด
เกลียดปะล่ะ
ขอตีหนึ่งตี
อุ้ยตูด
อ้าเดี๋ยวมันจุกๆโอ้ย
มา
ไป
เขาบอกว่าที่เนี่ยมีมีเซเลนดี้เอ้ยไม่ใช่อะไรนะ
เป็นแมน
เอ้ยไม่ใช่ มีต้นไม้ดิเออ
บ้า
ผู้ชมจะได้ไม่ต้องน่ากลัวเนาะ
เออนั่นดิ
ยำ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 
เราต้องเอ่อรักษาธรรมชาตินะครับโดยการขุดต้นไม้
ยำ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 ไป
ไม่ใช่ละ
เออนี่รักธรรมชาติใช่ไหม
เฮ้ย ไปกินเห็ดกันไหมแต่มันไม่ไม่ไม่เห็นสักก้อนเลยนะ
ฮะ
ไม่เห็นเห็ดเลย
เอ้ยคุณอ้าแบบนี้ครับโอ้ยผมคุณดินมันทำไมดินดินมัน
ขุดหมู
ดินไม่มีค่าอะไร
หมากาไก่
ดินมันไม่มีค่าอะไรใช่ไหมอ่ะ
น้ำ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 เน่า
ใช้เสร็จแล้วเหรอ
เต็มเต็มเท่านี้นะ
เบาเบาเบากีตาร์
อ่าคุณกิตเดี๋ยวผมจะรับรับเชิญคุณกีตานะครับคุณกีตานะครับ
อ่ะขอ stop ก่อนครับ
เอาต่อไม่ได้
ว่ามีอะไรมั่ง
เราจะสร้างบ้านแบบขั้นเทพนะสร้างบ้านใต้ดิน อ่านะอย่าไปสนใจเสียงที่ไอนะครับ
ครับมันไม่ดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวโคตรอาจเป็นหวัดก็ได้นะครับ
ไปอาทำให้ด้วย
เออ
คือคลิปนี้ผมเพิ่งอัดเป็นครั้งแรกนะครับที่จริงอัดหลาย
พี่อาร์มแพ้
เลยเล่น
แพ้ให้หน่อย
เทศไอ้นี่อัดเล่นนะครับ แต่อันนี้อาจจะอัดลงลง YouTube ครับผมอัดผมลง YouTube เป็นนะครับแล้วนั่นชื่อใครล่ะ
ไหนวะไหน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  เอ โอ
เอ
โอ้ย
ตูด ตูด มา
เอ้ยหมูหมากาไก่ที่ไหนก็ไม่ เอไอโอ
พี่อาร์มแพ้ให้หน่อย
เอาเนื้อมา
แพ้ให้หน่อย
ก็เชื่อมตอนเน็ตพี่ดิกีตาร์จะได้อยู่ในกล้องด้วยอันนี้ผมถ้าผมพูดเรื่องอื่นก็คือก็คือขออภัยด้วยนะครับ
คิดต่อต่อเชื่อมเน็ตไม่เป็นอ่ะ
เออก
กีตาร์พูดเบาๆก็ได้นะเฮ้ยแหลกอีกแล้ว
็คือ
ไม่แหลกแกชอบแหลกเอ้ยอ่า
อืม โคแลก โอ้ยซอนเกบุกแล้ว
โอ้ยหิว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 
แต่ผมไม่ได้เสกนะ
เอา เอาช่างเถอะ
ผม
นี่เหรอ
เออก็กดค้างเข้าไป
พี่เอาจะทำไปไหม
ทำให้สิ ไอ้ใช่ตอนพี่นั่นน่ะโซนิกอะ
นี่เหรอ
โซนิกอะ โซยไม่ใช่เรื่องต่อนี่
มองไม่เห็นเลย
ไอ้คุณนั่นเขาจะอาจจะบ้าบ้าบ้องไปหนึ่งนะ
พี่ พี่อาเมื่อกี้กีตาร์เห็นสองตัวกีตาร์เห็นตรงนี้เห็นตรงนี้เห็นตรงนี้
เดี๋ยวผมผมจะมา
อย่าไปฟังครับไอเห็นตรงนู้นเห็นตรงนี้นะครับ
ใช่นั่นมันนั่นมัน
ได้ยังอ่ะ
นั่นมันน้องคีตานะเรียกว่าคีตาก็ได้นะ
เพราะเขาชื่อคีคีนะครับคือไม่ใช่
เออไม่ใช่แล้วจะอ่าเรียกเขาว่ากีตาร์เลยครับคำไพล้อดี ใช่ไหม
ใช่หรือไม่ใช่กันแน่
ไม่รู้อ่ะ ไอ้หมูน้อยพี่กี
พี่อาร์มทำ
โอ้ยพี่กีสองตัวให้มันข่มขืนกันเลย
พี่อาร์มได้ยังเนี่ยของกีตาร์
เฮ้ย อ่ะ อ่ะก็เชื่อมกับพี่แล้วก็เล่นกับพี่ ได้จะได้อยู่ในกองเลย
กดไหนอ่ะ
อ้าวก็กดออกสิ
เฮ้ยอาร์มเขาคับของคับเลยนะเว้ย
วู้ เออครับเถอะไม่มีกล่องครับมันตายปะ
ตายเว้ย เพราะมันคับอะไรไม่ได้เอ้
โอ้ขอบคุณ ใช่ อ่าเราไปนี้เถอะ
บ้านเราอยู่นี้นะ
แม่เทพ
ปั้มพ่อไง
บ้านเราอยู่ตรงเกาะล้างเกาะล้างบ้านแป้ง
คือ จะมีคำคำยงคำหยาบนะคือเออ
บ้านพ่อ
เฮ้ยแอปเปิ้ล เฮ้ยอาร์มต้นแอปเปิ้ลเว้ย
ก็ดีละ เออก็ดีแล้วเอ้ยเอาเอาเลยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขุดอย่าเพิ่งขุด ให้มันนี่ให้มันนี่ก่อน
ไปไปเปล่า
เฮ้ยแล้ว ตุ๋ยเลย
ไอ้ยามา
พี่อาร์มทำไมมันไม่มีกล้อง
ไม่พี่นี่เอาไงเว
ทำไมมันโง่ขนาดนี้
เอาไงเว ไหนกีตาร์
ยายมาแล้ว มาแล้ว ฟิวกับว่า
โอ้วิววาเลยเหรอ
มาดิเร็ว
วิวเทพมั้ง ไปไหนกันอ่ะ
งั้นเดี๋ยวผมจะเข้าเสกแล้วกันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งออก ไม่ต้องเข้าหรอกเราใช้แบบทำอย่างเงี้ยแหละเราใช้แบบเอาชีวิตรอดแบบพวกนี้แหละ
พี่อาร์ทำไมยังไม่มาภาพ
นะ
ภาพอะ
ไม่พี่ไม่พี่ขี้เกียจแคส
ฮะ
ที่พี่กำลังแคสอยู่
แค่กีตาร์ยัง อย่าแพ้ยังกีตาร์ต่อสำเร็จแล้ว
พันลูดาอาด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 าเอ้ย
เดา
เดาหมูโอ้ เอ้ยรอด้วยแอ้เฮ้ย อ่า
เอาแค่ให้หน่อย
เดาหมูจนหมูตายจนหมูตายนะครับ
เฮ้ยพี่พี่อามันเป็นสีแดง
เฮ้ยอาร์มบ้านเราอยู่ใต้ดินนะเว้ย
ขึ้นมาไม่ได้
สร้างช่องมาให้แล้ว ไม่ก็อยากได้บ้านบนบกก็ ทางนั้นเป็นทางขุดหินก็ได้
มีด้วยเหรอพังบนบก
นี่ไงมาดูดิ
ไม่ได้
ดื้อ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 
เอาแค่แค่ให้หน่อยดิ
โคตร
เป็นไง บรรลัยปะ
เอาแค่ให้หน่อย
แค่ไม่เป็น พี่ทำอะไรไม่เป็นเลย
พี่พี่เอาแค่เป็นนะ
ไม่เป็น
พี่กายอ่ะ
อืมอืม
ทำไมไม่เรียกพี่กายขึ้นมาล่ะพี่อาร์ม
มาตบ ตบแม่งเลย
ทำไมไม่เรียกพี่กายขึ้นมาล่ะ
พี่กายถ้าขึ้นมาอันนี้ก็เข้าบ้านดิ
เออ
คิดมั่งดิคิดได้อย่าเมาคนเดียว
ถามอะไรแปลกๆ
เออที่พวกเราว่ากันก็คือขออภัยด้วยนะครับ ผมพูด ผมพูดพอๆนะคะถ้าใครว่าผม ไปตบเดี๋ยวไปตบอาถึงที่บ้านเลยครับ เดี๋ยวไปตบถึงที่บ้านเลยครับ บอกให้ครับ
เฮ้ย
อะไร
เดี๋ยวนะสร้างผิดเว้ยเฮ้ยโทษทีเว้ยสร้างผิด
ก็ถูกนั่น แม่โอ้โห
อะไรมีอะไรมีมีอะไรผิดพลาดเหรอ
มันไม่ลึกเลย ไม่ลึกเลยไหม เว้ย
โต๊ะครับแล้วก็เนื่องจากที่เราไม่ใช้แล้วนะครับเราก็จะมาตกแต่งบ้านเฮ้ยหินยังไม่มีเลย โอ้ กำ
มาเร็วมามาพวกเรามารีบมารีบทำเยียสวน
อ่ะไออาร์มไปขุดหินเถอะเดี๋ยวเขาจัดการบ้านเอง
มาเอาปีปีแอคมาเลย
อ่ะ
อ้าววันนี้ไปโรงเรียน ได้ไหม
ไปอะไร
ไปไหมครับอ่ะ
เอ้า ไอ้อ้ามมันก็จะไปไงเออขอบคุณ
เฮ้ยอาร์มเขาว่ามาขุดในบ้านก่อนไหม เดี๋ยว
เขาเจออันนึงอ่ะ
พี่อาร์มเขียนว่าอะไรอ่ะ
ทั้งหมด สี่ อะไรอ่ะ
แค่จะแคสอ่ะ
เขียนไม่ได้
บ้ามันเช็ดไม่ได้
เนี่ยบ้านเต็มเลยเนี่ยดูดิหินอ่ะ
เออ ขุดเลย
กีตาร์แคสไม่ได้เหรอ
เออเพราะกีตาร์ไม่มีตัวแคสไง อุ้ยโทษที
อ้าวตกหมดที่เลย
ตรงนี้ด้วยเต็มเลย
ทำไมเมื่อกี้เห็นพี่กายแคสให้
โอ้ยตายไม่พูดยากจัง
เดี๋ยวเราจะไปอีกเซิร์ฟ
พี่อาร์มทำไมไม่เรียกพี่กายขึ้นมาล่ะ
ทีนี้ก็คิดบ้างดิ
เฮ้ย ถ้าพี่กายขึ้นมาก็เท่าแรกกับคือพี่พี่เข้าบ้าน
เออฮะ
พี่อ้ำเหรอ
ไม่อย่าไปสนใจเลยครับ
คลิปเนี้ยอย่าคลิปเนี้ยลง YouTube ไม่ได้
เอ้าทำไมวะ
ก็ดูพูดดิ
เออ เอาถ้าไม่มีกีตาร์นี่ลงได้
ไม่เป็นไรแต่แต่พอแต่พอยังมีเพื่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยถ่ายพรุ่งนี้แล้วกัน พรุ่งนี้เดี๋ยวก็ว่างอ่ะนะ
วันนี้เขาถ่ายกับเพื่อน
เอา
โคตรดีอ่ะ
yes
yes no okay
yes แน่นอน
อ่าพอเดี๋ยวผมไปพบกับอีก อีกที่พระที่สองนะครับเดี๋ยวผมขอตัว
พี อี
ตัวลามไปก่อนนะครับ
อีอีอี
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แลบโยแลบโยโจโจ
แล้วก็
โจโจแลบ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 โจโจ
เอาใหม่เว้ยสร้างบ้านเมื่อกี้ใหม่ แล้วก็แบบเหมือนตัดต่อ
โจแลบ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 โจโจ
ก็คือเราได้สร้างบ้านมาใหม่แล้วอะไรพวกนี้ภาพ
โจแลบแลบ
คุณอ้ำก็ไม่อยู่แล้ว โอเคนะ เฮ้ย เออเกมอะไรวะ